อ่าตามสัญญานะ จะสอนหาเลขออกซิเดชันก่อนอื่นก่อนที่เราจะรู้ว่าการหาเลขออกซิเดชันจะหาอย่างไง เราต้องรู้ก่อนว่าเลขออกซิเดชันของธาตุแต่ละหมู่มันเป็นอย่างไร มาดูธาตุหมู่ที่หนึ่งก่อน ธาตุหมู่ที่หนึ่งนะ ก็จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งธาตุหมู่ที่สองจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสองหมู่ที่สามจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสามมันจะมีสามหมู่เท่านั้นที่จะมีเลขออกซิเดชันคงตัว ก็คือธาตุหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองและหมู่ที่สามนะ หมู่ที่หนึ่งก็เช่นไฮโดรเจนอ่าลิเธียมอย่างนี้ หมู่ที่สองก็เช่นแมกนีเซียม แคลเซียม หมู่ที่สามก็เช่นแบเรียมนะพวกนี้ ส่วนธาตุหมู่อื่น คือธาตุหมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า หมู่ที่หก หมู่ที่เจ็ด จะมีเลขออกซิเดชันที่ไม่แน่นอนนะ แต่ส่วนมากเนี่ย หมู่ที่สี่ก็จะเป็นบวกสี่ หมู่ที่ห้าก็จะเป็นบวกห้า หมู่ที่หกก็จะเป็นลบสอง หมู่ที่เจ็ดก็จะเป็นลบหนึ่งประมาณนี้นะ แต่ว่าส่วนมากมันจะไม่แน่นอน มีตัวหนึ่งที่มันจะแน่นอนเสมอก็คือออกซิเจน เลขออกซิเดชันจะเป็นลบสองเสมอนะ ตรงนี้ต้องจำให้ได้ อ่ะ ทบทวนอีกทีนึง หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม จะมีค่าเลขออกซิเดชันคงตัว ก็คือหมู่ที่หนึ่งบวกหนึ่ง หมู่ที่สองบวกสอง หมู่ที่สามบวกสาม ส่วนธาตุหมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า หมู่ที่หก หมู่ที่เจ็ด แล้วก็หมู่ที่แปดจะมีเลขออกซิเดชันไม่คงตัว ยกเว้นหมู่ที่หกคือออกซิเจน ออกซิเจนจะมีเลขออกซิเดชันคงตัวคือลบสอง อ่ะ แล้วจะมาดูตัวอย่างกัน <coughs> อันนี้คือตัวอย่างการหาเลขออกซิเดชัน การหาเลขออกซิเดชันถ้าเขาให้มาเป็นกลุ่มๆตัวเลขของธาตุแบบนี้ กลุ่มตัวเลขของธาตุตรงนี้เนี่ย เลขออกซิเดชันของกลุ่มธาตุตรงนี้จะเท่ากับ อ่า เดี๋ยวนะ กลุ่มเลขออกซิเดชันธาตุตรงนี้ให้ดูข้างบนเป็นประจุ มันจะเท่ากับลบหนึ่งนะ ข้างบนเป็นประจุเท่ากับลบหนึ่ง เมื่อกี้เราบอกกันใช่ไหมว่าว่าออกซิเจนจะเป็นลบสองเสมอ ส่วนอันนี้มันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเขาจะให้หาตัวนี้คือหาเลขออกซิเดชันของตัวนี้ หาของคลอรีนนะ ซึ่งของคลอรีนเนี่ยเราไม่รู้แน่นอน แล้วก็ให้สมการเป็น x นะ ตรงนี้ x บวก ส่วนลบสอง ลบสองมาจากไหนก็คือมาจากค่าออกซิเจนที่บอกว่าออกซิเจนจะเป็นลบสองเสมอ คูณด้วยสี่ สี่มาจากไหน มาสี่มาจากตัวห้อยตรงนี้ คูณด้วยสี่นะ ก็เท่ากับลบหนึ่ง ซึ่งลบหนึ่งตรงนี้คือค่าประจุข้างบน ถ้าสมมุติว่าข้างบนไม่มีตัวอะไรเลย ก็ให้เท่ากับศูนย์ จากนั้นก็แก้สมการ x คือคลอรีนที่เราต้องการหานะ จะเขียนเป็นคลอรีนก็ได้ ก็เป็น x บวกลบแปด ก็เท่ากับลบหนึ่งนะ ก็คือสี่คูณลบสองเท่ากับลบแปด จากนั้นก็ย้ายข้าง ก็เหลือ x ตัวเดียวนะ ตรงนี้ก็ย้ายข้างมานะ บวกกับลบ ตรงนี้บวกกับลบเจอกันก็เป็นลบ ย้ายข้างมาก็เป็นบวก ก็เป็น x หรือคลอรีนเท่ากับบวกเจ็ด เพราะฉะนั้นคลอรีนมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกเจ็ดนะ อ่ะ ข้อต่อไปเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ ก็ให้ n เป็น x ก็คือเขาต้องการหาเลขออกซิเดชันของตัวนี้ ของตัวนี้ เขาต้องการหาเลขออกซิเดชันของตัวนี้ ซึ่งไนโตรเจนเนี่ยเป็นอยู่ในหมู่ที่ห้า เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเลขออกซิเดชันมันคืออะไร แต่ว่าตัวนี้ใช่ไหม มันอยู่ในหมู่ที่หนึ่ง ก็คือเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งเสมอ ออกซิเจนเป็นลบสองเสมอ อันนี้ก็เป็นบวกหนึ่งเสมอ จากนั้นเราก็แทนสูตรเหมือนเมื่อกี้เลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งคูณด้วยสี่นะ อ่ะ บวก อ่า หนึ่งมาจากไหนก็มาจากไอ้ตรงนี้ไง บวกหนึ่งคูณสี่ก็คือมันห้อยสี่ ส่วนออกซิเจน ออกซิเจนมาจากไหน ออกซิเจนก็มาจาก อ่ะ ลบสอง ลบสองนะ มันไม่มีอะไรห้อยก็ ก็บวกลบสองธรรมดา ส่วนไฮโดรเจนก็บวกหนึ่งธรรมดา แล้วก็เอามาบวกกัน จากนั้นประจุมันข้างบนมันไม่มีประจุอะไรทั้งสิ้นก็เท่ากับศูนย์ จากนั้นก็แก้สมการเหมือนเดิมนะ คำตอบออกมาก็จะเป็นลบสามประมาณนี้นะ อ่า พอเข้าใจนะ